สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ อุ๊ยสงสัยจัง รายการที่จะพาพวกคุณไปไขข้อสงสัยในวันสำคัญต่างๆ วันนี้มาพบกับผมเจแปนแดนไข่เต่าผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ เอาละครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ย่อมรู้อยู่แล้วครับว่าคงไม่มีวันไหนที่ทุกๆคนให้ความสำคัญไปมากกว่า วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเอง รายการของเราเลยอยากจะย้อนกลับไปถามครับว่า ความรู้สึกวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรครับ และแขกรับเชิญในวันนี้ เราได้รับเกียรติจากผู้ที่มีสไตล์การแต่งตัวไม่เหมือนใคร น้องเจเน็ตกึดเข้าแต่หัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาล่ะนะครับก็มาถึงช่วงคำถามนะครับไหนๆน้องเจเน็ตก็มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราแล้ว คือทางรายการอยากจะสอบถามน้องเจเน็ตครับว่า น้องเจเน็ตคิดยังไงกับการซื้อดอกไม้และช็อกโกแลตให้ในวันวาเลนไทน์ครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องที่ดีมากด้วยค่ะ เพราะทุกคนได้มาแสดงความรักต่อกันรักกันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ก็นะคะเราไม่จำเป็นต้องแสดงความรักแค่วันวาเลนไทน์หรอกค่ะ ทุกๆวันเราก็สามารถแสดงความรักได้เช่นกันค่ะ
ถือว่าพูดได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ คำถามที่สองนะครับ ถ้าน้องเจเน็ตเลือกได้ น้องเจเน็ตอยากจะไปเดท อยากจะไปสวีทกับแฟนที่ไหนครับ
ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ แค่มีเราแค่สองคนเนอะ แต่จะแสดงความรักกับแฟนก็ไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวพ่อแม่อาจจะน้อยใจเอา เมื่อเรามีโอกาส เราก็ควรที่จะแสดงความรักให้พ่อแม่และครอบครัวด้วยเช่นกันค่ะ
อืมความคิดดีมากเลยจริงๆนะครับ เราก็มาถึงคำถามสุดท้ายกันเลยนะครับ พี่อยากจะถามน้องเจเน็ตอย่างใจจะขาดเลยว่า มุมมองความรักของน้องเจเน็ตเนี่ยคืออะไร
มุมมองความรักเหรอคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ ทุกคนล้วนมีความรัก ไม่มีใครอยากที่จะเกลียดใคร หรือไม่มีใครอยากจะให้ใครมาเกลียดเราหรอกจริงไหมล่ะคะ เพราะเมื่อเราเกลียดใครแล้วอ่ะ เราก็จะอึดอัด อยู่ไม่เป็นสุขแบบเราอยากจะตบมัน อยากจะทำลายมัน อยากจะเหยียบมันให้ลงดิน ไม่ให้มันมีความสุข แบบนี้อ่ะ เราเองก็จะไม่มีความสุขเช่นกันใช่ไหมล่ะคะ เราควรที่จะรู้จักปล่อยวางและทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ถือว่าเป็นการตอบคำถามได้ดีเยี่ยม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 จริงๆครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเจเน็ตกึดเข้าแต่หัวนะครับ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรา หวังว่าถ้ามีโอกาสหน้าเราคงจะได้มาร่วมงานกันอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะแต่ขอเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
หืมจริงหรือ สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันนานขึ้น อาจจะไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือความเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสอยู่กับคนที่เรารัก เราควรรักษาโอกาสนั้นให้มากที่สุด ไม่จำเป็นที่จะให้ความรักเฉพาะวันวาเลนไทน์แต่เราสามารถมอบความรักให้กันได้ทุกวัน แค่นี้ชีวิตเราก็จะมีความสุขแล้วครับ
ที่เราได้พบกัน ที่ว่างในหัวใจ ก็มีเธอมาอยู่ในนั้น
ฉันมีหนึ่งคำนี้ ในทุกนาทีที่เลยผ่าน หากไม่พูดไป คงล้นหัวใจพอดี
อยากจะพูดไป ให้เธอได้ยิน และหวังว่ามันคงกินในหัวใจ
คำคำนี้ที่จะบอกฉันไม่เคยมอบไว้ ให้กับใคร คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
จากวันดีๆมากมา
รวมเป็นคำว่าฉันรักเธอ
ย
รักเธอ
มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไป ได้ยินไหมรักคำโตโต
แทนความห่วงใยนั้น ในเวลาที่ได้ใกล้กัน ฉันอาจยังเขินอาย แต่วันนี้ขอทำตามใจ
อยากจะพูดไป ให้เธอได้ยิน และหวังว่ามันคงกินในหัวใจ
คำคำนี้ที่จะบอกฉันไม่เคยมอบไว้ ให้กับใคร คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
จากวันดีๆมากมาย
รวมเป็นคำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไปได้ยินไหมรักคำโตโต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุข
ทุกความสุข
อย่าง
จากวันดีๆมากมาย
รวมเป็นคำว่าฉันรัก
ฉันรักเธอ
รักเธอ
มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ
คำที่รวมในทุกความ
ฉันเป็นสุข
ทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไปได้ยินไหมรักคำโตโต บอกเธอด้วยรักคำโตโต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุข
ทุกความสุข
อย่าง
จากวันดีๆมากมาย
อย่าให้ความเหงาทำให้เราเสียใจ อย่าให้ความไกลทำให้เราต้องห่าง ไม่อยากให้เธอนั้นหวั่นไหวในเวลาที่เรา